แน่นอนครับตอนนี้เต็งไปอยู่ที่ว่าเพื่อไทยน่าจะชนะการเลือกตั้งจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่อีกเรื่องหนึ่งเพราะโจทย์ของเพื่อไทยเข้าสู่อำนาจการเข้าสู่อำนาจมี2แนวทาง
ครับ แน่นอน ครับ
ถ้าคะแนนไม่ดีเช่นสมมุตินะต่ำกว่า200สมมุตินะ
ครับ
หาทางเข้าร่วมรัฐบาล
อืม
นะแต่ถ้าคะแนนดีเกิน200แบบนี้เลยจัดตั้งรัฐบาลเองและนายกต้องมาจากเพื่อไทย
ครับผมกลับคิดอีกแบบนึงนะ
นี่ ว่า
ว่าถ้าเขาคะแนนซึ่งตอนนี้เขาไม่คิดว่าเขาต่ำกว่า200เขาคิดว่าเขาจะตั้งรัฐบาลนะเขา
เท่าไหร่ตัวเนี้ย ไปทางนี้เลยเหรอทางนี้เลยเหรอ
คิดว่าเอาละที่เขาตั้งตัวเลข300เลยนะ
โอ้300แล้วตอนนี้300พัดแล้ว
ตอนนี้ 300แล้วก็แต่ว่าเราก็ยังประเมินว่า220
220
นี่
สูงสุดนะ
การเมืองทุกอย่างแหละมันคือความหวังครับและทุกคนต้องสร้างความหวังและเดินไปสู่ความหวังนั้นให้ได้เพื่อไทยตั้งเกมไว้เดิมที200แลนสไลด์ตอนนี้300
ครับ
300แต่การเดินไป300เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ครับ
ครับ
แค่250ก็ยากลำบากแล้วครับ
ครับตอนนี้ ผมเชื่อเลยนะครับว่าถ้าเขาได้อย่างที่พี่วีว่าไม่ถึง200เนี่ย
ว่า
เขาไม่ยกเก้าอี้ให้ใครเขาเป็นฝ่ายค้านเอง นะ
ยอมเป็นฝ่ายค้านไม่เข้าสู่อำนาจเหรอ
เอามันต้องเลือกอย่างนี้เลย
เอาเห็นเลย
เบ็ดกันเลย
เห็นวันก่อนใครไปพูดเนี่ยคุณวิรัตบอกว่ายกให้ลุงป้อมไง
อ๋อไอ้นั่นคุณวิรัตอยู่พรรคไหน
พลังประชารัฐ
ก็คุณวิรัตเวลาไปเนี่ยหาเสียงให้พรรคหรือเปล่าผมยังไม่รู้แต่ชูลุงป้อมอย่างเดียว
เออใช่
แน่นอนครับเพื่อไทยเราบอกแล้วแต่ต้องจับตานี้ครับวันที่ 5เขาเปิดครบเลยดูจาก3รูปเนี่ยเขาเอารูปตัวจริงมาแล้วเนี่ยเอาภาพจริงของคนทั้ง3คนมาวางนะ
ครับวันที่5 ครับ ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยรูปเงาผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องเฉลยก็รู้อยู่แล้วว่า
คุณนุ้งอิงแพทองธารชินวัตรนี่สูงแบบนี้
รูปคนตัวสูง
ทรงผมแบบนี้สูงแบบนี้เศรษฐาทวีสินฝั่งนี้พี่โอ
และ ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ นักกฎหมายชอช้างหางยาวครับ ชัยเกษมนิติสิริครับ
โอ้โห
ครับ
นี่เลยครับ
นี่เดิมที่เขาบอกชอช้างเนี่ยมาถามคนในพรรคบอกตกลงมาหรือเปล่าเขาบอกว่ารอลุ้นกันครับ
มาแล้วครับ
ครับ
วันที่4เห็นชัดเลยว่าไผเป็นไผวันที่5เปิดตัวใหญ่
วันที่ 5 ที่คือเขาจริงๆรู้ตั้งแต่วันที่
ในเพื่อไทย
วันที่4 แล้ว
4 ตอนไปสมัครแล้วแต่วันที่5ที่เขานัดหมายเนี่ยเขาจะปราศัยใหญ่
ครับ ความเป็นทีมคือเขาบอกว่าไม่ว่าคนใดคนหนึ่งเป็นนายกอีก2 คนจะช่วยกันเป็นทีมเป็นที่มาของแถลงใหญ่วันที่5ไง
ความนะ ครับ ถูกต้อง แถลงใหญ่วันที่5
นี่ประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือตอนนี้เพื่อไทยจะประกาศแคนดิเดต3คน
ครับ
และเพื่อไทยเป็นหนึ่งในพรรคการเมืองที่มีจุดยืนทางการเมืองชัดเจนที่สุด
ครับ
ครับ
นั่นคือนายกรัฐมนตรีต้องมาจากสสครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่เพื่อไทยทำสวนกับสิ่งที่เป็นอยู่ครับ สวนยังไงเพราะปาร์ตี้ลิสต์3คน
ไม่สมัคร
ไม่สมัครเป็นบัญชีรายชื่อหรือสสครับ
เพราะตอนนี้บัญชีรายชื่อเนี่ยแย่งกันแบบ
ใช
เหยียบหั่วนะ
โอ้ยแต่
นี่
อะไร
อุ๊งอิ๊งตอนนี้แม้ว่าจะลงพื้นที่น้อยแต่ก็ลอยมาครับ
ครับ
ถามพี่ช้างถามพี่โอเราเห็น3คนแล้วเราประกาศแล้ว3คนมีใครบ้าง
ครับ ครับ
โอกาสของอุ๊งอิ๊งเป็นยังไงในการที่จะแบบ เป็นนายกเลือกอันดับหนึ่งอะ
ต้องบอกว่า อุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับตอนนี้ต้องนำเป็นที่หนึ่งก่อนในบรรดา3คนเนื่องจากว่ากระแสนิยมนำ3คน
ครับ ครับ แล้วก็ดึงเด็ก
แบบหลายช่วงตัวนะ2เนี่ยนะครับตอนนี้ถ้าไปทั่วประเทศรูปผู้สมัครถ่ายคู่กับใคร
ด้วยนะ แต่คู่กับอุ้งอิงส่วนใหญ่
อุ้งอิง
ถ่ายคู่กับเศรษฐาไหมถ่าย
ครับ
ยัง
คู่กับชัยเกษมไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลือกกันในพรรค3คนเวลามาสสจะเลือกอุ๊งอิ๊ง
ครับ
แน่นอนที่สุดครับ
เพราะ เขาถือว่า ช่วยทำให้ดันให้เขาได้เป็นสส
แต่ในทางกลับกันชื่อคำว่าชินวัตรจัดตั้งรัฐบาลบารมีนะ
ครับ
เวลาไปอยู่รัฐบาลเนี่ยมันจะสุกก่อนไหมจะล่วงไปก่อนไหม
นะ อันนี้ก็มีคนคอมเมนต์เหมือนกันว่า
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆบ่มค่อยๆบ่ม
ค่อยๆเพราะว่าคนที่เคี่ยวที่สุดพรรคที่เคี่ยวที่สุดเมื่อเข้าไปเป็นรัฐบาลคือพรรคราชการ
กล้าไหมใช่ไหม
นะ
นะคุณอาเป็นไงคุณอาตอนนั้น
คุณอาก็โอ้โห
ก็เจอราชการกันเพราะนั้นอาจจะคิดอีกมุมว่ารอให้แบบสุกกว่านี้ค่อยสมัยหน้าอะไรเนี่ย
โดนมาแล้ว ครับ ก็เพราะ ว่าถ้าสมัยนี้เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก้าวเข้าเป็นนายกรัฐมนตรีในอายุ36เท่านั้น
นะ
ถ้าเป็นนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
มีจุดแข็งและมีจุดอ่อนอยู่ต้องลุ้นต่อไป
จุดอ่อนก็คือว่า36ปีไม่เคยบริหารราชการแผ่นดิน
นั่นแหละ
อาจจะถูกข้าราชการวางยาได้
นะหรือว่ารออีกระยะหนึ่งรออีกสมัยนึงก็ว่าคนที่สองแหละพี่โอ
ครับ
คนที่สองคือเศรษฐาทวีสินครับ
นะ
อันนี้โพซีโอของพี่วีบอกว่ามา
โอ้
เขาเชื่อมือว่าบริหารเป็น
นักบริหาร
ทำงานได้
ธุรกิจประสบความสำเร็จจะบริหารการเมืองได้ไหมเนี่ยคำถามตรงนั้น
ใช่อันนี้เป็นโจทย์
อันนี้เป็น ยังเป็นคำถามและต้องบอกว่ายังเป็นจุดอ่อน
ครับ ครับ
คะแนนนิยมทั่วประเทศยังไม่มา
ครับ
นะ
เวลาเพื่อไทยเนี่ยเวลานึกก็นึกถึงอุ๊งอิ๊งไง
ถูกต้อง
ครับ
นี่ จริงเหรอเพราะว่าเพื่อไทยเวลาเขานึกเขาไม่นึกถึงอุ๊งอิ๊งครับเขานึกถึงโทนี่เขานึกถึงทักษิณครับ
โอเคครับ
ต้องบอกว่า ตอนนี้
ครับ
ดูว่าคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย
ครับ
จะสามารถสร้างความนิยมเพิ่มเติมจากคุณอุ๊งอิ๊งได้ไหม
ช่วง 40 วันนี้นะ
นี่
ในจังหวะที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยหลังสงกรานต์ก็ต้องไปรอคลอดนะโค้งสุดท้ายเนี่ยคุณเศรษฐาทวีสินจะนำทัพ
อ๋อ เต็ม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 
และก็รักษาคะแนนนิยมหรือต่อยอดได้ไหม
เดียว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 เต็มเต็ม
อันนี้แหละเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับคนที่ไม่เคยเป็นนักการเมืองในห้วงเวลาของการลงสนามลงหาเสียง 40 กว่าวันนี่แหละครับ
ใช่ ครับ ครับ
ครับ
จะเป็นตัวสร้างจุดยืนว่าคุณเศรษฐามีวิธีคิดวิธีการนำ
ครับ อี
วิธีการพูดคุยกับประชาชนอย่างไรครับ
กคนหนึ่งเป็นคนที่
นักกฎหมาย
นักกฎหมายที่คุณทักษิณใช้บริการมาอย่างยาวนาน
ครับ
ตั้งแต่สมัยเป็นรองอัยการสูงสุดนะ
เป็นรัฐมนตรียุติธรรม
เป็นอัยการสูงสุดเป็นรัฐมนตรียุติธรรมและเคยเป็นที่สำคัญนะเป็นรองอัยการเนี่ยเคยเป็นบอร์ดการท่าอากาศยานที่ผลักดันเรื่องสนามบินสุวรรณภูมิจนสำเร็จ
เคย
นี่
ปัญหาคือถ้าเป็น
ผลักดันตอนนั้นตัวเองยังเป็นอะไรรู้ไหมรอง
นะ
รองอัยการสูงสุด
อัยการสูงสุดเข้าไปเป็นบอร์ด
คำถามพี่โอพิช้างทำไมเพิ่งมาเปิดถ้าเป็นคนในแบบนี้สิ
ครับ ก็
ทำไมเพิ่งมาเปิด
ต้องบอกว่ารอแล้วก็คนนอกไม่มา
รอ เลย
ไม่มีสัญญาณคนนอก
นี่
ต้องใช้คนในต่อ
ต้องใช้คนใน
สามบก.เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าดูดีๆคนที่สามจะเป็นนักกฎหมาย
เลย
เขาบอกว่า
และสุดท้ายก็มาตามนัดครับ
เดิมเนี่ยแข่งกันกับอีกคนหนึ่งเป็นแพทย์
ครับ เป็นแพทย์ใช่ไหม
เป็นหมอเป็นนายแพทย์
เป็นหมอ เป็น
แต่ได้รับคำตอบว่านายแพทย์คนนั้นไม่เอา
นายแพทย์เหรอซึ่งอยู่ในพรรคเหมือนกันนะ
นายแพทย์ อยู่ในพรรค
โอ้โหขนาดนั้นเลยเพราะรู้ว่าเข้ามาก็น่าไม่น่าจะได้ใช่ไหม
ครับ ก็อาจจะรู้สึกสบายกว่าถ้าอยู่ข้างหลังเพราะเขาชอบอยู่ข้างหลัง
สบาย เป็นรัฐมนตรี แล้วได้กล่าวว่าเป็นรัฐมนตรีดีกว่าไหม
เป็นรัฐมนตรีดีกว่า
ชัวร์กว่านะ
ชัยเกษมคือหนึ่งในแคนดิเดตก่อนหน้านี้
ครับ
ของพรรคเพื่อไทย
เดิม
และชัยเกษมเนี่ยคือคน สุดท้ายที่เดินเข้าไปสู่ห้องประชุมทบ.และ ตอบคำถามก่อนที่จะนำไปสู่รัฐประหารในรอบนั้น
ครับชัยเกษมนิติสิริเนี่ยปี 62เนี่ยเป็นหนึ่งใน3แคนดิเดตนายก
ใช
ก็เป็น
่
ตอนนั้นจะมีคุณหญิงสุดารัตน์
คุณชัช
อ่า
คุณชัช
ชาติ
ฮะ
ชาติคุณชัยเกษมเนี่ยเป็นเบอร์ 2นะ
แล้วคุณชัยเกษม นี่เข้าวินทุกรอบเลยนะ
ครับ
แต่แน่นอนเขาบอกว่าเพื่อไทยมีการจัดตั้งรัฐบาลสูงเขาบอกว่าถ้าเพื่อไทยจับกับก้าวไกลเนี่ยเป็นรัฐบาลในฝันของบางกลุ่มบางก้อนเนี่ย
ครับ
โอ
เป็นไปได้ไหม
้
ในฝันของก้าวไกล แต่เพื่อไทยบอกว่าไม่เอาด้วยตื่นดีกว่าเพราะเขาบอกว่ามันอาจจะถ้าไปจับมือแล้วอาจจะตั้งรัฐบาลไม่ได้
เอา แต่เขาบอกว่าตอนโหวตนายกอ่ะถึงแม้ก้าวไกลไม่ได้ร่วมรัฐบาลก็ตามเนี่ยแต่โหวต
ครับ จะโหวตให้เพื่อไทย
เพื่อไทยไหม
อันนี้เชื่อนะฮะเพราะว่าครั้งที่แล้วปี
ครับ
2562 เนี่ยนะเพื่อไทยโหวตให้ก้าวไกลคุณธนาธร
ใช่ใช่ใช่
ทั้งที่เยอะกว่าแต่เพื่อไทยรู้แล้วว่าไม่ได้เป็นล็อกเลยโหวตให้
เพื่อไทยโหวตให้
โอ้แหมต้องโหวตดิ
รอบนี้เป็นไปได้ว่าก้าวไกลจะโหวตให้ตอนนี้มีความพยายาม
ครับ
ของบางคนที่จะทำให้สองพรรคที่ฝันอยู่เนี่ยเอ็กกันให้ได้
ครับ
แต่การเอ็กกันให้ได้รอบนี้มันยากเกินกว่าที่จะเป็นไปได้เพราะ
อ่า
ระแวงว่าก้าวไกลยังเลยป้ายและคุมไม่ได้
อ่า อืม
อ้าวพอพูดถึงแบบนี้แล้วว่าจะเอ็กไกลจับมือสสเขตเราก็พูดไปแล้วหลายครั้งแล้วนะสสบัญชีรายชื่อลองดูที่เป็นไปได้ไหมสองพรรคนี้รวมกันเนี่ยเพื่อไทยก้าวไกลกินไป
อ่า ครับ
60% 60 ที่นั่ง
เขาบอกว่าอาจจะ
อาจจะมากกว่า
65 เลยเหรอ
65 ครับ
นี้
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
อาจจะมากกว่านี้ครับ
กระแสแรงทั้งคู่เหรอ
ใช่
โอ
ตอน้นี้ก้าวไกลต้องบอกว่า
เพราะ
population ของเขาในคนรุ่นใหม่และคนใน
ครับ
ที่
วัยตั้งจนถึง40ก้าวไกลโดดเด่นกว่าเพื่อไทย
ผมบอกว่าอาจจะ 65 เพราะพรรคอื่นนะครับที่สู้กับสองพรรคนี้
เพราะอะไร
ไม่ได้สู้พรรคสู้คน
สู้ เขต
ให้สสเขตไปเนี่ยนะไปสสเขตเจอปัญหาและบอกว่าไม่เป็นไรพรรคไหนเลือกพรรคไหนก็ได้ใครอยากเลือกก้าวไกลใครอยากเลือกเพื่อไทยเลือกไปแต่
อ่ะ
ขอเขต
เขตเลือกผม
คือเขาขอคนก็ขอเขตครับเวลาลงเลือกตั้งรอบนี้เนี่ย ขอคนครับ
อ่า
ขอคนคือคนที่ลงเขตกาผมแต่ส่วนพรรคไปกาพรรคไหนก็ได้
อืม นะ
มาดูที่อันมาดูที่ว่านอกจาก
ตามที่ท่านชอบ
60% 2 พรรคแล้วเนี่ยพรรคอื่นเป็นไปได้ไหมภูมิใจไทย 5% ได้ไหม5 คน
ประมาณนั้น
ประมาณ
อ่ะ
ประมาณนั้น
พลังประชารัฐ6ได้ไหม
อุ้ย
โอ้ย
น้อยกว่า
อาจจะน้อยอาจจะมากไป
อาจจะน้อยกว่า
มากไปเหรอ
อาจจะมากไป
6 คนนะ
อาจจะมากไป
ใช่
โอ้ รวมไทยสร้างชาติ8 ถึง 10 8 ถึง
เป็นไปได้เป็นไป
เป็นไป
10 8 ถึง
ได้
ได้
10แล้วกันประชาธิปัตย์ 12 10 ถึง 12นะ
ก็ใกล้เคียงใกล้เคียง
เป็นไปได้
ครับ
พลังประชารัฐก็น่าจะ8
ครับ
ถึง 10ไม่ใช่รวมไทยสร้างชาติน่าจะ8
ใช่
ถึง 10อ๋อก็ดูแล้วกันฮะนี่โครงสร้างส่วนพรรคอื่นๆที่เหลือก็แชร์กันไปใน 9เสียงที่นั่งนะครับ
ครับ อ่า ครับ
นี่คือปาร์ตี้ลิสต์ 100 คนครับ
โอกาสปาร์ตี้ลิสต์นะ